ทุกคนเชื่อเรื่องกรรมไหมคะ ในสมัยหนึ่ง มีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อชิน เขาเปิดร้านขายของเล็กๆอยู่ริมถนน แม้จะตื่นแต่เช้าเปิดร้านทุกวัน ใส่ใจสินค้าที่วางขาย แต่ไม่ว่าทำอย่างไร กลับไม่มีลูกค้าเข้ามาเหมือนที่หวังไว้ เงินทองที่ได้มาน้อยจนไม่พอเลี้ยงครอบครัว จนมีผู้คนทักเขาว่า เขาดวงตก หรือมีเคราะห์กรรมบางอย่างคอยถ่วง เขาเริ่มนึกย้อนถึงสิ่งที่เขาทำในอดีต ในอดีตตอนเขาเด็กๆ เขาเคยโกงตาชั่ง เคยพูดจาหยาบคายใส่ลูกค้า และเคยหวงของ ไม่ยอมแบ่งของให้กับคนที่ลำบากกว่า ความผิดเล็กน้อยที่สะสมไว้ กลายเป็นเงาแห่งกรรมที่เกาะติดไม่ปล่อย มีผู้เฒ่าผ่านมาเล่าให้ฟัง หากค้าขายไม่ขึ้น ให้เริ่มต้นด้วยการแก้ที่ใจก่อน ต้องยอมรับว่าความซบเซาอาจมาจากผลกรรมเก่า ด้วยวิธีคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทาน ปล่อยสัตว์ หรือตักบาตรด้วยความตั้งใจจริง แล้วภาวนาขอให้สิ่งที่ติดขัดคลายลง อีกทั้งยังมีเคล็ดที่คนโบราณนิยม คือการกวาดล้างร้านค้าให้สะอาด จุดธูปเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทาง ตั้งขันน้ำสะอาดกับดอกไม้เพื่อขอขมา และอธิษฐานให้การค้าขายรุ่งเรือง พร้อมทั้งหมั่นทำทานให้กับผู้ยากไร้ เพราะเชื่อว่าการให้ย่อมเรียกการรับ ไม่นานหลังจากที่ชินเริ่มปฏิบัติเช่นนั้น ใจของเขาก็สงบขึ้น เขาเลิกคิดฟุ้งซ่าน เริ่มมองลูกค้าด้วยรอยยิ้มแท้จริง ไม่ใช่รอยยิ้มฝืนทำเหมือนแต่ก่อน ร้านค้าที่เคยเงียบก็เริ่มกลับมามีคนเข้ามาแวะเวียนมากขึ้น ราวกับพลังรอบตัวเปลี่ยนไป เรื่องเล่านี้จึงสืบต่อกันมาว่า หากใครค้าขายไม่ขึ้น ให้สำรวจทั้งแรงกายและแรงใจ แก้กรรมด้วยการทำบุญสร้างกุศล และขอขมาสิ่งที่เคยล่วงเกิน ความเชื่อเหล่านี้อาจไม่ใช่กฎตายตัว แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาแล้ว มันคือทางออกที่ทำให้ใจเราเบา และเปิดประตูใหม่ให้กับโชคลาภกลับมาอีกครั้ง และณปัจจุบันก็มีร้านค้าหลายร้าน ที่เอาความเชื่อนี้มาปฏิบัติแล้วได้ผล พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังขายขัดขัดติดติดๆ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ สิ่งแรกคือการทำความสะอาดหน้าร้านของเรา ปัดกวาดหน้าร้านให้สะอาด พร้อมที่จะรับลูกค้าเข้ามา นำน้ำสะอาดใส่แก้ว และไปวางไว้หน้าร้าน จุดธูปสามดอกเพื่อไหว้พระรัตนตรัยให้เปิดทาง ให้เราค้าขายร่ำรวย นี่ไม่ใช่วิธีขายของดีนะคะ แต่เป็นวิธีที่ทำให้ใจของเราสงบ ทำให้เรามีสมาธิ เป็นวิธียึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อเรามีจิตใจดีมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ ขอให้ทุกๆท่านที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมากันทุกท่านนะคะ